สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิกหรือลงทะเบียนเพื่อใช้งาน ในการสมัครเรียนคอร์สออนไลน์ของ สาม ดี Design Online นะครับ มาที่จุดแรกนะครับก็คือฟังก์ชันนี้นะครับจะเป็นฟังก์ชันในการลงทะเบียนนะครับ เราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็ทำการ พิมพ์รายละเอียดตามที่เราต้องการนะครับ กรอกชื่อผู้ใช้ก็คือ username นะครับ เดี๋ยวผม ขอ test เป็นตัวนี้นะครับ ลูกค้าสมัคร username อะไร อีเมลอะไร password อะไรต้องจำให้ได้นะครับ เพราะว่าตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่ลูกค้าต้องทำการล็อกอินเองนะครับ แต่ถ้าในกรณีลูกค้าสมัครไปแล้วนะครับจำ password ไม่ได้สามารถแจ้งมากับ ทางสถาบันได้ เดี๋ยวทางสถาบันจะสามารถ reset password เปลี่ยนให้ได้นะครับ แต่หลักๆต้องจำ username หรืออีเมลที่ใช้ในการสมัครให้ได้นะครับ แล้วผมก็ใส่อีเมลนะครับ กรอกรหัสผ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ตามที่ ผมตั้งไว้นะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ต้องตามนี้ทั้งหมดนะครับ ใครพิมพ์เป็นตัวใหญ่ตัวเล็กต้องจำให้ได้นะครับ อ่าเสร็จนะครับ ถ้าทุกอย่าง ถูกต้องหมดนะครับ เราก็สามารถกดลงทะเบียนได้เลยนะครับ ถ้าขั้นตอนนี้ผ่านก็แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพิมพ์มาเมื่อกี้ถูกต้องใช้งานได้หมดนะครับ อ่าตอนนี้นะครับ หลังจากกดลงทะเบียนเสร็จนะครับ เขาจะบอกว่าการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถไปตรวจสอบพวกรหัสผ่านต่างๆ ในกล่องจดหมาย Inbox ที่ลูกค้าใช้ลงทะเบียนในกรอกอีเมลตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าทีนี้ พอหลังจากเราลงทะเบียนได้แล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โดยการกดที่ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ หรือคลิกที่ปุ่มนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมลองคลิกที่ปุ่มนี้ให้ดูนะครับ ได้ทั้งคู่นะ อ่านะครับ พอเข้าหน้าต่างนี้มันก็จะเข้าสู่หน้าต่างเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็ พิมพ์ username หรืออีเมลนะครับที่ เราใช้ในการสมัครเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งอันไหนก็ได้นะครับ password ก็คือที่เราตั้งไป แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ ถ้า ใส่ username และ password ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าต่างนี้นะครับ โดยที่หน้าต่างนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็สามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้นะครับ อย่างเช่น เปลี่ยนรูปโปรไฟล์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่านะครับ เราก็สามารถกดเลือกไฟล์นะครับ แล้วก็กดอัปโหลด นะครับ มันก็จะขึ้นรูปหน้าโปรไฟล์เรานะครับ หรือแก้ที่อยู่รายละเอียดบัญชีอะไรก็อยู่ที่หัวข้อบัญชีนี้ทั้งหมดนะครับ แก้มูแก้ไขข้อมูลของฉันนะครับ ส่วนนะครับคอร์สของฉันนะครับ ถ้าในกรณีลูกค้าสมัครเรียนแล้วทางสถาบันอนุมัติคอร์สให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าเมื่อคลิกเข้ามาในคอร์สของฉันปุ๊บเนี่ยนะครับ อ่ามันจะขึ้นชื่อหลักสูตรที่ลูกค้าสมัครอยู่บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้มันจะขึ้นคำว่า no course อยู่ก็แสดงว่าลูกค้ายังไม่ได้สมัครเรียน หรือลูกค้าสมัครเรียนแล้วแต่ทางสถาบันอาจจะยังไม่ได้อนุมัติให้นะครับ เมื่ออนุมัติเสร็จตรงนี้จะขึ้นนะครับ ซึ่งการอนุมัตินะครับจะไม่เกิน ห้า ชั่วโมงนะ แต่ถ้าทางสถาบันสะดวกก็จะสามารถทำให้ได้ทันทีเลยนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่จะไม่เกิน ห้า ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิน ห้า ชั่วโมงนะครับ อาจจะเกิดปัญหาทางเทคนิคได้ ลูกค้าสามารถติดต่อโดยตรงเข้าหาสถาบันได้เลยนะครับ ว่าทำไมคอร์สยังไม่ขึ้นนะครับ ทางสถาบันจะได้เช็คดูแก้ปัญหาให้ได้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองสมัครดูเลยแล้วกันนะครับอ่ะเราก็ไปที่หน้า Home นะครับอ่าอย่างเช่นนะครับอ่ะเราจะสมัครนะครับ เดี๋ยวเราลองสมัคร AutoCAD Architecture and Interior กับ SketchUp ดูนะครับเดี๋ยวผมลองคอร์สนี้เป็นคอร์สแรกนะครับ พอเข้ามาเสร็จนะครับ ปุ่มในการสมัครเรียนจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ให้เราคลิกสมัครเรียนได้เลยนะครับก็จะเข้าสู่หน้าต่างนี้นะครับ ลูกค้าก็กรอกชื่อนามสกุลอะไรอย่างนี้ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะลอง test ดูก่อนนะครับ test ระบบ อันนี้ก็ใส่ข้อมูลตามจริงได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ที่อยู่อะไรไปคร่าวๆก่อนนะครับ เบอร์ก็สมมุติเป็นเบอร์ผมไปแล้วกันอีมงอีเมลก็เป็นของเดิมที่เราทำการลงทะเบียน Register ไปแล้วนะครับซึ่งพอสมัครเรียนปุ๊บนะครับ เขาก็จะมีวิธีการโอนเงินได้หลายรูปแบบก็คืออย่างเช่นโอนเงินเข้าบัญชีนะครับ ลูกค้าก็สามารถโอนได้ตามนี้เลยนะครับ โอนเสร็จอันนี้ลูกค้าต้องแจ้งนะครับ ต้องกดแจ้งชำระหรือโทรมาแจ้งก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า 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 สาม นะครับ หรือ add ไลน์มาแล้วก็ส่งสลิปก็ได้นะครับ ส่วน credit card เดบิตเนี่ยนะครับ ถ้าลูกค้าใช้วิธีนี้นะครับ ก็ จะสามารถดูได้เลยหลังมีการตัดบัตรเครดิตนะครับ internet banking ก็เช่นกันนะครับ ถ้าโอนเงินเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็ดูได้เลยเช่นกันนะครับ พวกตรงนี้นะครับ พร้อมพร้อมเพย์นี่ต้องโทรแจ้งนะครับ อ่าเหมือนเงินเข้าบัญชีเหมือนกันนะครับ ลูกค้าสะดวกวิธีไหนก็เลือกวิธีนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อนะครับ แต่หากลูกค้าต้องการสมัครมากกว่าหนึ่งคอร์สนะครับ ก็อย่าเพิ่งกดสั่งซื้อนะครับ ให้มากดที่ตรงนี้ครับ เลือกซื้อสินค้าเพิ่มเติมนะครับ หรือไปที่หน้า Home หรือไปที่คอร์ส ก็ได้นะครับ เลือกวิธีไหนก็ได้สมมุติเราเลือก ซื้อสินค้าเพิ่มเติม มันก็จะเข้าสู่หน้าหลักสูตรรวมทั้งหมดนะครับ ไม่ได้แยกตามหมวดหมู่นะ ก็คือตอนนี้คอร์สออนไลน์มีกี่อันมันก็จะขึ้นให้หมดนะครับ สมมุติเราต้องการสมัคร SketchUp เพิ่มนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปในคอร์ส SketchUp ก่อน อ่าแล้วมันก็จะขึ้นคำว่าสมัครเรียนเช่นกันนะครับ อ่าพอเข้ามาในสมัครเรียนนะครับ มันก็จะขึ้น list ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถเช็คราคงราคาได้นะครับ ว่าอ่าราคาถูกต้องไหมนะครับ ส่วนถ้าในช่วงไหนที่มันมีโปรโมชั่นต้องใส่รหัสคูปองนะครับ ลูกค้าก็มาคลิกที่ตรงนี้ครับ คลิกที่นี่ แล้วก็พิมพ์โค้ดคูปองนะครับ ที่ทางที่ทางสถาบัน ส่งให้นะครับ แล้วก็กดใช้คูปองนะครับ ตัวตรงนี้มันก็จะ discount ตามโปรโมชั่นของช่วงนั้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดในกรณีสมมุติลูกค้าคลิกผิดนะครับ อย่างเช่นอ่าไม่ต้องการอะไรแล้วนะครับลูกอย่างเช่น SketchUp เลือกเลือกเลือกมาผิดนะครับ ลูกค้าก็สามารถกดที่ตรงนี้แทนนะครับ เราจะไม่สามารถลบตรงนี้ได้นะครับ ให้มากดที่ตะกร้าสินค้านี้นะครับ อ่าพอเข้าตะกร้าสินค้าเสร็จนะครับอ่าขั้นตอนนี้ก็สามารถใส่โค้ดคูปองได้เช่นกันนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าไม่ต้องการอันไหนลูกค้าก็สามารถกด ถังขยะได้เลยนะครับ ตัวคอร์สก็จะถูก delete หายไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเหมือนกันนะครับ ทีนี้อันนี้ผมไม่ลบเนาะแต่ถ้าสมมุติลูกค้าจะลบก็สามารถกดถังขยะทิ้งได้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อเราแก้ไขอะไรในตะกร้าสินค้าเสร็จนะครับ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนถัดมานะครับ ก็คือถ้าจะเลือกเพิ่มนะครับ สมมุติซื้อสองคอร์สยังไม่พอใจอยากจะได้สามคอร์สนะครับเดี๋ยวสมมุติผมลองไปเลือกเพิ่มให้ดูเลย เราก็เลือกตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ สมมุติผมต้องการอันนี้อีกหนึ่งอันนะครับ เขียนแบบขออนุญาตก่อสร้างนะครับ แล้วก็กดสมัครเรียนเช่นกันนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเข้ามาเห็นไหมครับมีสามหลักสูตรแล้วนะครับ อ่าสมมติต่างว่าอันนี้เราเลือกมาผิดแล้วกันเดี๋ยวผมไปสาธิตการลบให้ดูเลยนะครับ สมมติเขียนแบบขออนุญาตเราไม่เอาเราก็มาที่ตรงนี้ครับตะกร้าสินค้า แล้วก็กดทิ้งขยะหัวข้อที่เราไม่ต้องการ สมัครนะครับปึ๊บ หายไปแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ดูครับสังเกตว่าราคาก็ สามพัน บวก สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็กดที่ดำเนินการขั้นตอนสั่งซื้อต่อได้เลยครับ ถ้าอยากจะใส่โค้ดคูปองนะครับอ่าอย่างเช่น เราก็คลิกอ่าเดี๋ยวสมมุติผมลองใส่ดูนะครับ แล้วก็กดใช้คูปองนะครับ โอเค อ่าแล้วเราตรงนี้อาจจะต้องเสียเวลาพิมพ์ใหม่นะครับ แนะนำว่าลูกค้ากดสมัคร คอร์สอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่าถ้ามากดเลือกสินค้าเพิ่มใหม่ทุกครั้งอันนี้มันจะอาจจะต้อง มาพิมพ์ใหม่ทุกครั้งนะครับ ลอง test ระบบดูนะครับ โอเคผมเลือกฟังก์ชันเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีแล้วกันเนาะ สังเกตไหมครับพอผมใส่รหัสคูปองปุ๊บมันก็จะลบ discount ออกโดยอัตโนมัตินะครับ ผมกดสั่งซื้อนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเขาก็จะบอกว่า อ่าเราได้สั่งซื้อเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาของลูกค้าก็คือโอนเงินนะครับเข้าบัญชีตามนี้เลยนะครับ พอโอนเงินเข้าเสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าก็สามารถ โทรมาก็ได้ไลน์มาก็ได้นะครับหรือถ้าสมัครทาง Facebook Fanpage ก็สามารถส่งสลิปทาง Facebook Fanpage ก็ได้หรือจะกดแจ้งชำระเงินตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้ทั้งได้ทั้งหมดเลยแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับถ้ากดแจ้งชำระเงินมันก็จะเข้ามาสู่ในระบบเว็บไซต์นะครับ แต่ผมว่าการแจ้งทางไลน์หรือโทรมาจะรวดเร็วกว่านะครับอันนี้บางที เจ้าหน้าที่อาจจะแบบไม่ได้ตรวจในทันทีนะครับ โอเคทีนี้เมื่อสมัครเสร็จนะครับเราก็ลองสามารถมาเช็คได้นะครับกดคอร์สของฉันนะครับเพื่อเช็คดูว่าทางสถาบันเนี่ยได้อนุมัติคอร์สแล้วหรือยังนะครับถ้ายังขึ้นอย่างนี้อยู่นะครับแสดงว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้อนุมัติคอร์สให้นะครับก็อาจจะต้องใช้เวลารอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอนุมัติให้ดูเลยนะครับและเดี๋ยวผมจะ refresh หน้าจอให้ดูนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ทีนี้นะครับผมได้ไปกดอนุมัติแล้วเนาะในระบบของแอดมินเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวเราทำการ กด refresh หรือกดคำว่า คอร์สของฉันซ้ำอีกรอบนะครับเดี๋ยวผมลอง refresh ดู อ่าสังเกตเห็นไหมครับขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้ว ลูกค้าก็สามารถกดเข้าดูตามคอร์สที่ลูกค้าสมัครได้เลยนะครับ อ่าคลิกเสร็จนะครับมันก็จะเข้าสู่หน้าบทเรียนเราก็สามารถไล่ดูได้ทีละคอร์สเลยนะครับ อันไหนที่มันยังล็อกอยู่มันก็จะทำการปลดล็อกสามารถดูได้ทุกคลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมลองสาธิตเข้า เข้าให้ดูอันที่มันไม่ได้ preview ฟรีนะครับเห็นไหมครับมันก็สามารถกด play ดูแล้วก็ไล่ทีละอันได้เลยนะครับถ้าจะกลับสู่หน้าแรกก็กดกลับไปที่หลักสูตรนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับเมื่อใช้เสร็จทุกครั้งนะครับ ให้กดออกจากระบบทุกครั้งนะครับพยายามอย่าใช้วิธีการปิดตรงนี้หรือกดกากบาทปิดนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยถ้าลูกค้าไปกดปิดเนี่ยระบบมันยังจำค่าอยู่ว่าลูกค้ายังล็อกอินอยู่ในระบบแล้วผ่านไปไม่กี่นาทีลูกค้า เข้าเว็บเดิมนะครับแล้วก็กดล็อกอินมันจะฟ้องว่ามันอาจจะฟ้องว่าอ่าล็อกเราเราเราล็อกอินอยู่ในระบบอยู่แล้วแล้วมันจะล็อกอินซ้ำไม่ได้นะครับจนกว่าเราต้องรอเวลาจนมัน log out หรือ sign out ออกเองโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้แนะนำว่าต้องกดออกจากระบบทุกครั้งนะครับ